สวัสดีทุกคนวันนี้มาพบกับมาดามรัญจวนอีกแล้วนะจ๊ะวันนี้ก็จะมากับหัวข้อที่ว่า มาเปิดใจเขากันดูซิว่าเขาว่ารู้สึกกับเรายังไงในช่วงนี้เนาะว่า เฮ้ยรักเราแล้วหรือยังชอบเราแล้วหรือยังคิดถึงเราบ้างไหมเป็นห่วงเราบ้างไหมแล้วก็เป็นอารมณ์แนวโน้มของความสัมพันธ์วันนี้จนถึงสิ้นปีว่าจะเป็นไปในทิศทางไหนนะคะเป็นการดูโดยรวมนะอาจจะไม่สามารถตรงกับทุกคนได้นะคะดูเพื่อความบันเทิงขำๆไม่ต้องไปซีเรียสแล้วบางทีมันอาจจะออกมาผลตรงข้ามแทนที่บอกความรู้สึกเขาดันเป็นบอกความรู้สึกฝั่งเราหรือสิ่งที่เราอยากให้เกิดก็ได้เช่นกันนะจ๊ะอันนี้กองที่1นะกองที่2กองที่3คุณรู้สึกว่ากองไหนดึงดูด คุณรู้สึกว่ากองไหนใช่ก็เลือกกองนั้นได้เลยนะจ๊ะ1 2 3ถ้าเกิดเฮ้ยมาดามมีแบบว่าอยู่ในใจมากกว่า1คนอะเลือกกองอื่นได้อีกไหมก็ได้หรือแบบว่าเฮ้ยมาดามหนูชอบ2กองอะดูได้ปะก็ดูได้ผสมกันได้อะไรอย่างเงี้ยบางทีเลือกกองละคนเลยก็ได้ดูกันขำๆไม่ต้องไปซีเรียสถูกปะถ้าอยากซีเรียสก็มาดูดวงส่วนตัวนะจ๊ะอยากรู้อะไรถามไพ่สิคะยังไงก็ไปดูกองที่คุณเลือกกันได้เลยนะจ๊ะนี่กองที่1 2 3นะคะ เอาละค่ะมาถึงกองที่1ตั้งสมาธิไว้ได้เลยทุกคน มาดูกันว่าเขาคนนั้นที่คนกองที่1นึกถึงคิดถึงเนี่ยในใจเขาคิดยังไงกับเรารู้สึกยังไงกับเราเนาะถามตรงๆไปเลยไม่ต้องไปเกริ่นเรื่องนู้นเรื่องนี้ละอยากจะรู้นั่นแหละแล้วก็เป็นดวงโดยรวมนะคะอาจจะไม่ เขาเรียกว่าอะไรไม่สามารถตรงกับทุกคนได้ดูเพื่อความบันเทิงขำๆไม่ต้องไปซีเรียสแล้วบางทีมันอาจจะสลับเนาะ ดันเป็นบอกความรู้สึกฝั่งเราก็ได้หรือสิ่งที่เราอยากจะฟังก็ได้เช่นกันนะจ๊ะเอามาดูซิเขาคนนั้นที่คนกองที่1หมายตาไว้นึกถึงไว้เนี่ยเขาคนนั้นรู้สึกยังไงคนกองที่1เขารักไหมชอบไหมประทับใจหรือเปล่า เลือกกองละคนก็ได้นะดูกันขำๆหรือว่าจะดูผสมกัน2กองถามถึงคนเดียวก็ได้ ห้าไม้ ใจหนึ่งก็รักแต่อีกใจหนึ่งก็เจ็บอีกใจหนึ่งก็แบบหักห้ามใจกันหรือเปล่า เธอกับเขาอ่ะจริงๆถ้าจะดูกองนี้นะต้องเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ใช่เพิ่งรู้จักกันแค่เดือน2เดือนนะคะอย่างน้อยต้องมีความสัมพันธ์ที่รู้จักกันมานานมากกว่านั้นอาจจะรู้จักกันแต่ไม่ได้คุยกันก็ได้อยู่ในกองนี้ได้ หรือไม่ก็รู้จักกันมานานคุยกันมานานอาจจะมีบางช่วงเงียบหายบางช่วงแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรสนิทสนมกันได้นะเป็นความสัมพันธ์ที่มันใช้ระยะเวลากันมาสักพักหนึ่งแล้วอะไม่ใช่แบบเพิ่งปุ๊บปั๊บ เพิ่งแบบว่าปิ๊งปังกันในวัน2วันหรืออาทิตย์2อาทิตย์นะจ๊ะเรารู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันมีบางอย่างเขารู้สึกว่ามันไม่ถูกต้อง แล้วก็ถ้าเกิดในเรื่องของความไม่ถูกต้องเนี่ยในที่นี้อาจจะแตกแยกไปนะว่าบางทีตรรกะความคิดบางอย่างระหว่างคนกับเขาอาจจะมีความขัดแย้งกันบางอย่างเกิดขึ้นได้เช่นกันด้วยความที่มันมีความเป็นห้าไม้เนาะมีความขัดแย้งมีความคิดเห็นที่มันไม่ลงรอยกันแต่ถามว่ารักไหมรักรู้สึกดีไหมรู้สึกดี แต่มันเหมือนความสัมพันธ์เนี้ยมันอาจจะไม่สามารถที่จะไปไหนไปต่อได้ในความคิดของเขานะตอนเนี้ยมันมีความรู้สึกดีที่ได้มองเธออยู่ไกลๆอ่ะเหมือนรู้ว่าเธออยู่ตรงไหนเขาอยู่ตรงไหนแต่ก็มีอิสระในเรื่องของความสัมพันธ์เนาะแต่ถามว่ารู้สึกดีไหมรู้สึกดีอยากให้เธอได้เจอสิ่งดีๆอยากให้เธอได้เจอเรื่องราวดีๆในชีวิต แต่อีกใจนึงเขาก็รู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่ควรที่จะรู้สึกได้เหมือนกันนะจ๊ะ อย่ารู้สึกรักเธอเลยอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นสิ่งที่แบบไม่โอเคแล้วก็เหมือนเขารู้สึกว่าที่มันเป็นอยู่ณปัจจุบันเนี้ยระหว่างเขากับเธออ่ะมันมีความรู้สึกตรงกันนะบางทีบางคนเขาอาจจะรู้ด้วยซ้ำว่าคุณก็รู้สึกดีกับเขานะแต่มันเป็นความสัมพันธ์ที่อาจจะเป็นไปมากกว่านี้ไม่ได้นะตอนนี้อะไรอย่างเงี้ย แต่ใดๆก็คือ keyword รู้สึกดีรู้สึกรักแล้วก็รู้สึกอยากให้เราได้เจอเรื่องราวดีๆไม่ว่าจะมาจากเขาหรือจากคนอื่นก็ตามนะจ๊ะแล้วก็ในหลายๆคนให้ระวังเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งความคิดเห็นที่ไม่ลงรอยกันไว้ด้วยนะจ๊ะ อ่ะมาหัวข้อต่อไปว่าแล้วเขาคนนั้นคิดถึงคนกองนี้บ้างไหมในช่วงนี้ขอ5ใบ จริงๆต้องถามความคิดถึงก่อนดีกว่าเนาะ Emperor เธออาจจะดีลกับคนที่แบบ ไม่ค่อยแสดงออกอะไรบางอย่างให้เธอได้รู้อะ บางคนอาจจะดีลกับต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษาต่างศาสนาหรือบางคนต่างกันด้านอายุได้ด้วยซ้ำนะจ๊ะWheel of Fortune ตลอดเวลาค่ะ Devil Lover มา5ถ้วย10ไม่ใช่5ถ้วย5เหรียญ10ไม้เธอ ถามว่าคิดถึงไหม คิดถึงเธอเสมอทุกทีที่อยู่คนเดียว <laughs> เปิดเพลงนี้ฟังได้เลย มันมีความรู้สึกที่แบบผูกพันรู้สึกที่ดึงดูดใจระหว่างเธอกับเขาอยู่บางทีที่เธอคิดถึงเขาเขาก็คิดถึงเธอเหมือนกันนะเป็นความรู้สึกโหยหานะแต่เป็นความรู้สึกโหยหาที่มันทำอะไรไม่ได้อะ แล้วก็ไม่คิดที่จะทำด้วยนะตอนนี้ คิดถึงรักไหมรักคิดถึงไหมคิดถึงอ๋อมันดูเหมือนจะ happy นะแต่มันไม่ happy สักทีอ่ะเพราะว่าด้วยความที่ไพ่จบไพ่ใกล้สรุปมันจะออกแนวแบบขัดแย้งกันนะเนาะ มันเหมือนรักแต่ไปต่อไม่ได้หรือเปล่าคนกองนี้ บางคนอาจจะติดขัดในเรื่องของสถานะบางทีมีเรื่องของตัวเลือกเข้ามานะคะหรือบางคนอาจจะเป็นเรื่องของการเงินการงานหรือเรื่องของระยะทางบางอย่างได้ คิดถึงเสมอค่ะคิดถึงอยู่เรื่อยๆ มาดูหัวข้อต่อไปแล้วเขาคนนั้นเป็นห่วงเป็นใยคนกองนี้บ้างไหมในช่วงนี้ โอ้ยรักคิดถึงขนาดนี้หัวข้อนี้จะรอดไหมเนี่ยสามไม้ Hermit High Priest 8 ดาบไพ่พระ ถามว่าเขาเป็นห่วงเป็นใยไหมเรารู้สึกว่าความเป็นห่วงเป็นใยเขาอะ เหมือนห่วงอยู่ไกลๆอะทำอะไรมากไม่ได้ สื่อสารอะไรมากไม่ได้ แล้วก็ ด้วยความที่ Hermit กับ High Priest นะเรารู้สึกว่าบางทีบางคนอาจจะมีความ ห่างกันแล้วด้วยซ้ำนะอาจจะไม่ได้คุยกันหรือไม่ค่อยได้สื่อสารกันเท่าที่ควรเหมือนเขาดูคุณอะ จากที่ไกลๆจากที่ของเขาจากพื้นที่ของเขาแล้วเขารู้สึกว่าการห่วงแบบนี้แม้ว่าจะมีความเป็นกังวลเกี่ยวกับตัวคุณบ้างนะว่าตอนนี้คุณจะ happy ไหมคุณจะมีความสุขไหมคุณจะเศร้าหรือเปล่าแต่เหมือนเขาก็ไม่กล้าที่จะทำอะไรมากมายในด้านของความรู้สึกที่จะแสดงออกมานะคะเขารู้สึกว่า มันจะเหมาะสมไหมมันจะโอเคไหมอะไรอย่างเงี้ยมันมีความคิดด้านนี้อยู่แล้วเขารู้สึกว่าปล่อยให้มันเป็นไปในแบบนี้น่าจะโอเคที่สุดแล้ว ทั้งที่จริงในใจเนี่ยอยากจะมาหาอยากจะถามไถ่อยากจะพูดคุยนะเฮ้ยเธอโอเคไหมช่วงนี้เห็นโพสต์เศร้าๆจริงๆไม่ใช่อะไรหรอกเพลงเพราะก็โพสต์ไปอย่างนั้นแหละ <laughs> อ่ะมาดูกันสิว่า ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาในปีนี้จะเป็นยังไงวันนี้จะถึงสิ้นปีหรือใน3 เดือนนะจากวันที่ดูคลิปนี้จะเป็นยังไงนะคะ ขอ5 ใบค่ะ The Magician The Star ยังคงมีความหวังนะคะไม่รู้ฝ่ายไหนหวังนะจ๊ะอาจจะเป็นฝ่ายเราก็ได้ที่ยังคงมีความหวังเนาะ มีแบบว่าการนึกคิดบางอย่าง5 ดาบ ควีนถ้วย ในเหรียญแล้วก็คิงไม้ถ้าเกิดเราอยู่ในสถานะโสดยังไม่ได้มีสถานะอะไรชัดเจนกับเขาก็คือยังโสดเหมือนเดิมนะคะยังอยู่ในสถานะเดิมนะจ๊ะแต่ถามว่ายังมีความหวังไหมก็ยังมีความหวังแต่อีกใจหนึ่งเราก็รู้สึกว่าเราก็อยู่ได้ด้วยตัวคนเดียวได้มีความหยิ่งบางอย่างขึ้นมาเหมือนกันว่าถ้าเกิดเขาไม่แสดงออกก็เรื่องของเธออะไรอย่างเงี้ยแต่ถามว่า move on ไหมมันก็ไม่ได้เชิง move on หรอกนะมันก็ยังมีเขาอยู่ในใจแต่เราก็ใช้ชีวิตของเราไปเฮฮาไปจิงโกะไปแล้วก็ในที่นี้เราก็ไม่ได้ปิดใจนะคะแล้วก็อาจจะมีใครบางคนเข้ามาในเรื่องของความสัมพันธ์มากขึ้นด้วยนอกจากเขาแล้วก็เรารู้สึกว่าช่วงปลายปีอาจจะมีการได้ติดต่อพูดคุยกับเขาเหมือนกันแต่ว่าอาจจะผ่านในเรื่องของงานหรือเรื่องของธุระอะไรบางอย่างได้เช่นกันนะจ๊ะแต่ถามว่าเรารู้ไหมว่ามันเป็นมุกเขา คนกองนี้ก็ค่อนข้างที่จะแพรวๆแล้วก็จับพิรุธเก่งยังไงก็รู้อยู่แล้วว่าการที่เขาทักมาจริงๆกับเขาคิดถึงฉันแหละเขาอยากคุยกับฉันแต่แค่เอาอย่างอื่นมาเป็นข้ออ้างอารมณ์ประมาณนี้แหละ แล้วก็ในที่นี้บางทีคนกองนี้อาจจะมีใครบางคนเข้ามาเพิ่มได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ทำให้รู้สึกว่าโอ๊ยจะเลือกใครดี เลือกเถอะค่ะเรามีสิทธิ์เลือกก็เลือกได้แม้ว่าถึงเราจะไม่มีใครเข้ามาเราก็เลือกที่จะไปต่อหรืออยู่กับคนนี้ก็ได้เช่นกัน ทุกคนมีสิทธิ์เลือกเอามาดูว่าไพ่อยากจะบอกอะไรเกี่ยวกับความรักให้กับคนกองนี้ในช่วงนี้นะจ๊ะขอ5 ใบ เอา3 ใบแล้วกัน ทรหดอดทน เรารู้สึกว่าเวลาคนกองนี้มีความรักอ่ะคุณค่อนข้างใช้เขาเรียกว่าอะไรไม่ได้ใช้แต่อารมณ์อย่างเดียวนะเรามองว่าใช้ความคิดด้วยใช้สติด้วยแล้วก็ถ้าเกิดมันไม่สุดทางจริงๆอ่ะเรารู้สึกว่าคนกองนี้จะไม่ปล่อยมือนะ การประจนภัยนะคะอำนาจแล้วก็แจ็คพอต เธอ ไม่ได้ผัวแต่ได้รางวัลที่หนึ่งก็โอเคถูกปะ <laughs> บางทีตอนนั้นผัวก็ไม่จำเป็นเพราะไปซื้อกินได้ คนกองเนี้ยบอกเลยนะคะถ้าเป็นเรื่องของความรักนะเหมือนไพ่กำลังจะบอกนะคะว่าให้เราเปิดใจนะคะเรามีสิ่งที่มีเสน่ห์นะอำนาจในที่นี้มาดามรู้สึกถึงความมีเสน่ห์ในตัวเองการดูแลตัวเองได้การ take care ตัวเองได้และรู้ว่าเราต้องการอะไรรู้ว่าเราชอบอะไรแบบไหนแม้ว่าบางคนอยู่นิ่งๆอาจจะดูหน้าดุไปบ้างแต่เรามองว่ามันก็เป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งของเราแล้วก็เหมือนไพ่บอกว่า open หัวใจตัวเองในที่นี้อาจจะเปิดโอกาสให้คนอื่นเข้ามาง่ายขึ้นยิ้มมากหน่อยเนาะบางทีหน้าดุไปคนก็ไม่ค่อยกล้าเข้าหรือหมายถึงการเดินทางก็ได้การเข้าไปเรียนรู้กลุ่มโน้นกลุ่มนี้การเดินทางไปที่นู่นที่นี่ก็เป็นการเปิดโอกาสซึ่งเป็นการเปิดโอกาสที่แจ็คพอตนะคะคนใหม่ที่จะเข้ามาอาจจะ เขาเรียกว่าอะไรอะเลิศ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 10 เต็ม 10ยิ่งกว่าคนปัจจุบันหรือยิ่งกว่าคนไหนๆมารวมกันในชีวิตนี้ของเราก็ได้ด้วยความที่ขึ้นไพ่แจ็คพอตนะเนาะมีอยู่2กรณีอะถ้าไม่ได้เงินก้อนก็ได้ผู้ชายดีอะ <laughs> ซึ่งบางทีการได้ผู้ชายก็คือได้แน่ถูกไหมเอาไม่ใช่สิการได้เงินก็คือได้แน่ๆเราได้เงินแน่ๆแต่บางทีการได้ผู้ชายมันอาจจะได้แค่ชั่วครั้งชั่วคราวฉะนั้นถ้าจะเลือกก็เลือกให้ดีนะจ๊ะ <laughs> ถ้าเป็นมาดามก็เลือกเงินก่อนนะคะแต่ถ้ามาเข้ามาพร้อมกันก็เอาทั้งคู่นะจ๊ะ อารมณ์ประมาณนี้แต่เรารู้สึกว่าถ้าเป็นเรื่องราวของความรักนะ คือการเปิดใจการออกไปท่องโลกการออกไปทำความรู้จักกับคนน่ะ จะทำให้เราได้เจอใครบางคนที่ค่อนข้างที่จะดีแล้วก็เป็นความสัมพันธ์ที่เรารู้สึกว่า เหมือน ยิ่งกว่าถูกรางวัลที่หนึ่งอ่ะเธอดีหลายๆอย่างเขาคนนั้นเรามองว่าเป็นภูมิฐานได้อาจจะต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษาต่างศาสนาได้ต่างด้านอายุต่างด้านวัฒนธรรมหรือต่างกันด้านสถานะทางสังคมบางอย่างแต่ถ้าเกิดเขาจริงจังแล้วเขาเลือกเราก็คือมันชัดเจนนะ ไม่ต้องมานั่งถามไพ่ด้วยซ้ำว่าเขารู้สึกยังไงก็ได้ยังไงก็ขอให้คนกองนี้เจอความรักที่ดีเจอความรักที่ happy ถ้าความรักไม่ดีขอให้การเงินดีก็แล้วกันนะคะเพราะว่าความสวยความหล่อมันต้องใช้เงินนะเนาะอยากกินนู่นกินนี่มันก็ต้องใช้เงินนะเนาะยังไงก็ขอให้ทุกคนมีความสุข happy นะคะถ้าอยากดูดวงส่วนตัวรายละเอียดใต้คลิปได้นะจ๊ะ เช้า ราคามาถึงคนที่เลือกกองที่2นะจ๊ะตั้งสมาธิให้ดีๆนึกถึงหน้าเขาคนนั้นนะคะว่าเฮ้ยในใจเขาอะรู้สึกยังไงกับเราคิดถึงเราไหมเป็นห่วงเราไหมอะไรอย่างนี้ อันนี้เป็นดวงโดยรวมนะไม่ต้องไปซีเรียสไม่ต้องไปเครียดนะคะฉะนั้นดูเพื่อความบันเทิงนะบางทีมันอาจจะเป็นความรู้สึกเราหรือสิ่งที่เราอยากให้เป็นเกิดขึ้นมาด้วยก็ได้ในหน้าไพ่นะจ๊ะแล้วก็อย่าดูมากกว่าหนึ่งกองได้ไหมก็ดูได้ผสมกันได้นะคะหรือว่าจะเลือกกองละคนก็ได้เช่นกันดูกันชิวๆเนาะยังไงถ้าอยากดูดวงส่วนตัวรายละเอียดใต้คลิปได้นะคะมาดูคำถามแรกดีกว่าว่าเขาคนนั้นคิดถึงคนกองนี้บ้างไหมในช่วงนี้สำหรับคนกองที่2นะจ๊ะขอ5ใบ อย่าแพ้คนกองที่หนึ่งนะคะ โอ้ยคนกองที่หนึ่งเอาคนกองที่สองคิดถึงเขาแล้วสินึกถึงเขาแล้วสิบางคนอาจจะมีการห่างกันด้านระยะทางหรือห่างกันด้วยความจำเป็นบางอย่างในความสัมพันธ์ก็ได้นะ คิงเหรียญสามดาบมีความเจ็บปวดอะ เด็กดาบหกดาบเด็กถ้วย ถามว่าคิดถึงไหมเรามองว่ามีความคิดถึงบ้างนะคะแต่เป็นความคิดถึงที่ มันเหมือนเขาไม่ค่อยโอเคอะมันออกแนวแบบมีความเศร้าปนอยู่กับความดื้อดึงอะกับความไม่พอใจอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เรารู้สึกว่ามันเป็นความคิดถึงที่อาจจะมามาไปไปมามาหายหายไม่ได้คิดถึงตลอดเวลาไม่ได้ดูหวานซึ้งนะคะ ออกแนวไปเรื่อยๆบางคนอาจจะถามถึงคนที่อยู่ไกลกันหรือบางคนเพิ่งทะเลาะหรือมีเรื่องอะไรแบบว่าขัดใจกันเกิดขึ้นได้เหมือนกันนะเนี่ย ถ้าไม่ตรงก็เปลี่ยนกองได้นะจ๊ะแล้วก็มาดูซิว่าแล้วเขาคนนั้นน่ะมีความเป็นห่วงเป็นใยคนกองนี้บ้างไหมในช่วงนี้ขอ5 ใบ ความสัมพันธ์นี้มันมีความเจ็บปวดนะในความเจ็บปวดเนี่ยก็มีความดื้อดึงกันบางอย่างอ่ะเหมือนไม่ยอมกันอ่ะ อีโก้สูงนะจ๊ะ เอามาดูซิเขามีความเป็นห่วงเป็นใยคนกองนี้บ้างไหม4 ดาบ อีโก้สูงจริงๆคิงไม้5 ดาบก็มานะคะไพ่พระก็มาไนท์เหรียญก็มาถามว่ามีความเป็นห่วงเป็นใยไหมมีแต่ช่วงนี้ไม่อยากแสดงออกอ่ะ ไม่อยากแสดงให้รู้ว่าคิดถึงเอาไม่อยากแสดงให้รู้ว่าเป็นห่วงไม่อยากแสดงให้รู้ว่าเฮ้ยใจอยู่ไม่สุขอ่ะนึกออกไหมมันมีอีโก้อย่างที่บอกอ่ะไม่รู้ว่าเพิ่งทะเลาะกันหรือมีอะไรบาดหมางกันเกิดขึ้นก่อนหน้านี้หรือเปล่ามันทำให้เขาค่อนข้างที่จะหมั่นไส้เราค่อนข้างที่จะไม่ค่อยโอเคกับเราแล้วก็ อยากที่จะแสดงออกนะแต่สุดท้ายก็ไม่ได้แสดงออกอะไรทำตัวนิ่งๆอาจจะมาดูอาจจะมาส่องหรือไม่ก็ถามถ่ายออกแนวเป็นพิธีเฉยๆทั้งที่จริงในใจอ่ะอาจจะไม่ได้รู้สึกอย่างนั้นนะคะ คนกองนี้ขิงก็ลาขาก็แรงอ่ะรู้ไส้รู้พุงกันหมดแล้วนะเนี่ยไก่แก่แม่ปลาช่อนอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ในที่นี้อาจจะเป็นคู่กันในช่วงนี้ก็ได้นะเป็นเรียกว่าคู่กัดแล้วกันนะ แล้วก็ใดๆก็คือเขารู้สึกว่าจริงๆแล้วคุณก็เป็นคนที่ดูแลตัวเองได้อยู่แล้วแหละอะไรอย่างเงี้ยเป็นผู้หญิงเก่งเป็นผู้ชายเก่งไม่จำเป็นต้องเป็นห่วงอะไรคุณมากมายขนาดนั้นก็ได้อารมณ์ประมาณเนี้ย แล้วก็มาดูอีกว่าเขาคนนั้นรู้สึกยังไงกับคนกองนี้นะคะ เขาคนนั้นรู้สึกยังไงคนกองนี้คะรักไหมชอบไหมประทับใจหรือเปล่า ขอ5 ใบ The Moon The Fool ไม่แน่ใจตัวเองเหมือนกันนะเนี่ย ถ้าเกิดคุณดีลกับคนที่เขามีเจ้าของแล้ว มันก็ออกแนวแบบว่ารู้สึกดีไหมมันก็รู้สึกดี แต่มันเป็นความสัมพันธ์ที่ เขาเหนื่อยอ่ะเขาเครียดเขาไม่อยากให้มันดูซีเรียสมากไปขนาดนั้น อยากให้ออกแนวชิลๆแบบไม่ได้มีสถานะให้กัน แต่เขาอยากจะมาก็มาเขาอยากจะไปก็ไป เราก็ต้องต้อนรับเขาอยู่ตลอดเวลา ในกรณีที่เขามีใครอีกคนหนึ่งอยู่ในใจอยู่แล้วนะเนี่ย กรณีนี้เป็นไปได้สูงนะคะ เรามองว่าเกิน 80% นะคะ ที่จะไปดีลกับคนที่มีเจ้าของ หรือไม่ก็ด้วยความที่อาจจะมีด้านอุปสรรคเป็นด้าน การงานครอบครัวก็มีได้เหมือนกันนะ แต่ว่าเป็นส่วนน้อยอ่ะหรือไม่ก็สังคมบางอย่างของเขาอ่ะ ที่ทำให้เขาอ่ะ จริงๆก็รู้สึกดีกับเรานะ แต่มันก็ไปต่อไม่ได้ด้วยหลาย ๆ เรื่องอะเนาะบางทีเราเข้ากับครอบครัวเขาไม่ได้ครอบครัวเขาเข้ากับเราไม่ได้หรือสังคมเพื่อนสังคมที่ทำงานอะไรเงี้ย ก็อย่างดาราที่เพิ่งเป็นข่าวก่อนหน้านี้ก็เป็นหนึ่งในปัจจัยเนาะที่ครอบครัวหรือคนอื่นเข้ามามีอิทธิพลต่อความสัมพันธ์เหมือนกัน ถ้าถามว่าชอบไหมรักไหมมันก็ออกแนวก้ำๆกึ่งๆนะแต่ณตอนนี้เขาสับสนอยู่ แล้วก็เหนื่อยเจ็บปวดแล้วก็คิดเยอะคิดมากเหมือนกัน ฉะนั้นถ้าเกิดคนกองนี้อยากจะจีบเขาให้ติดนะคะ ทำตัวเป็นพื้นที่ปลอดภัยให้เขา ไม่ต้องเรียกร้องอะไรมาก ให้เขาตายใจก่อนนึกออกไหมฉันเป็นผู้ให้ ฉันมีแต่รักดีๆ มีแต่ความอบอุ่นแล้วมีแต่ความเข้าใจคุณขุดหลุมไว้ลึกๆ ตกลงมามันจะได้ปีนขึ้นไปไม่ได้นึกออกว่าตอนนี้อย่าไปถามหาเขาเรียกว่าอะไรความรู้สึก อย่าไปถามหาสถานะโน่นนี่นั่นอย่าไปกดดันเขาปล่อยชิลไปก่อนอะไรอย่างเงี้ย ต้องมีลูกล่อลูกชนนิดนึงนะคะ แต่เรารู้สึกว่าใด ๆ ก็คือรู้สึกดีๆอยู่ด้วยนั่นแหละ มันมีความสับสนอยู่ในนั้น แต่ก็ยังไม่อยากที่จะคอมมิชเมนต์หรือไม่อยากที่จะ ไปต่อมากกว่านี้ด้วยความที่ใจหนึ่งก็รักอิสระเนาะ เอามาดูซิแล้วแนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคนกองนี้กับเขาคนนั้น จะเป็นยังไงในช่วงนี้ ในช่วง วันนี้จนถึงสิ้นปีหรือตั้งแต่วันที่ดูคลิปจนถึง3 เดือนก็ได้นะคะ ขอ5 ใบค่ะ ยังไงก็เอาอะไรที่มันไม่ดีก็โยนไปคนอื่นนะจ๊ะดูดวงส่วนตัวได้นะคะ คนกองนี้ก็เต็มที่นะคะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เป็นผู้ให้จะทำเป็นผู้ให้ อยากจะยื่นสิ่งดีๆให้เขาตลอดเวลานะคะ เธอดีกว่าคนเจ้าชู้ฉันบอกเลย เจ้าชู้ <laughs> เจ้าชู้แบบตะโกน <laughs> เขาก็ออกแนวมามาไปไปนะ ความสัมพันธ์น่ะ มันไม่ได้ตัดขาดเลิกลากันหรอกออกแนวมามาไปไปคนกองนี้ก็ยังคงรอเขาเนาะยังมีความรู้สึกดีๆให้เขาแล้วเขาเป็นคนที่คารมดีอ่ะ การกระทำคำพูดสายตาอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าเขาค่อนข้างที่จะ โปรไฟล์แบบว่าช่ำชองนิดหนึ่งฉะนั้นเขารู้ว่าควรที่จะพูดควรที่จะทำอะไรยังไงความสัมพันธ์ถ้าถามว่าได้พัฒนาไหมเรามองว่าไม่ได้เชิงถึงขั้นพัฒนามีความสัมพันธ์ชัดเจนแต่ก็ยังไปได้เรื่อยๆแล้วก็ไม่ได้ตัดขาดกันนะคะมีบางช่วงอาจจะมีความหวั่นไหวมีความว่าหวานเกิดขึ้นได้นะจ๊ะแต่คนกองนี้เรารู้สึกว่าเริ่มที่จะแสดงสิ่งที่เราควรที่จะได้รับมากขึ้นในช่วงปลายปีให้ระวังเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งกันไว้ด้วยนะ ใจเย็นๆนะจ๊ะใจเย็นๆมีสตินะคะ เอามาดูซิว่าไพ่อยากจะบอกอะไรเกี่ยวกับความรักในช่วงนี้ให้คนกองที่สองค่ะ คนกองนี้โหยหาความรักความเมตตาใช่ไหมเนี่ย สัมพันธ์ปิดบังแล้วก็วิทยาการเรามองว่าความสัมพันธ์เนี้ยจริงๆมันก็ยังไปได้นะแต่ให้ระวังความสัมพันธ์ที่มันไม่ชัดเจนที่ยังต้องปิดบังหรือไม่เขาก็มีเรื่องบางเรื่อง บางสิ่งบางอย่างที่เขาแสดงออกเหมือนรักแต่จริงๆอาจจะไม่รักก็ได้ยังไงก็ค่อยๆดูกันไปนะคะ ในช่วงนี้ตัวเราอาจจะมีเกณฑ์โดนหลอกง่ายในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะแต่ถามว่าเราจะหูตาสว่างไหมก็มีเกณฑ์หูตาสว่างด้วยประสบการณ์ในชีวิตหลายๆด้านก็จะสอนเราอะเนาะ ดังนั้นคนกองนี้อาจจะมีการได้จับผิดใครบางคนในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เพิ่มมากขึ้นได้เหมือนกันแล้วก็ในที่นี้ให้ระวังในรูปแบบของสแกมเมอร์ไว้ด้วยนะคะสำหรับบางคนนะจ๊ะที่จะเข้ามาในช่วงนี้ถามว่ามีคนเข้ามาไหมเรามองว่ามีคนเข้ามาเรื่อยๆอยู่แล้วแต่ออกแนวสแกมเมอร์ก็ค่อนข้างเยอะยังไงก็เป็นห่วงเป็นใยนะจ๊ะถ้าอยากดูดวงส่วนตัวรายละเอียดใต้คลิปได้นะคะวันนี้มาดามไปก่อนนะจ๊ะ รักทุกคนนะคะเช้า ค่ะมาถึงกองที่3ตั้งสมาธิถึงเขาคนนั้นได้เลยนะจ๊ะ เป็นดวงโดยรวมนะคะอาจจะไม่สามารถตรงกับทุกคนได้แล้วบางทีอาจจะบอกความรู้สึกเราหรือสิ่งที่เราอยากให้เกิดได้แทนได้เช่นกันนะจ๊ะถ้าอยากซีเรียสดูดวงส่วนตัวนะคะ แล้วก็อยากเลือกมากกว่าหนึ่งกองได้ไม่ได้ก็ดูผสมกันได้หรือกองละคนก็ได้เช่นกันไม่ผิดนะจ๊ะ เอามาดูกันสิว่าเขาคนนั้นที่คนกองที่3นึกถึงเนี่ย ตอนนี้เขาคิดถึงคนกองที่3นึกถึงคนกองที่3บ้างไหมจ๊ะขอ5 ใบ ควีนเหรียญ Empress สี่ดาบเป็นคนสำคัญนะคะเป็นคนสำคัญที่ไม่ได้เคลื่อนไหวในความสัมพันธ์สักเท่าไหร่นะจ๊ะ6เหรียญ ไนท์ไม้แล้วก็3ไม้คอยส่องคอยมองเราอยู่เรื่อยๆนะ ถามว่าเขาคิดถึงไหมคิดถึงค่ะ เป็นความคิดถึงที่อาจจะวนลูปในเรื่องของราวเดิมๆในเรื่องราวชีวิตจุดเขาเรียกว่าอะไรจุดที่มีความสุขอะเนาะแต่ว่าเป็นการคิดถึงที่อาจจะไม่ได้แสดงออกอะไรมากอาจจะดูอยู่ห่างๆหรือถ้าอาจจะมีการทักทายถามไถ่ก็อาจจะไม่ได้สื่อสารในเรื่องสิ่งที่เราคิดสิ่งที่เขาคิดสิ่งที่เขารู้สึกนะคะ มีความเป็นห่วงเป็นใยอยู่ด้วยนะเนี่ยแต่ยังไงเดี๋ยวก็เป็นหัวข้อต่อไปที่จะถามเนาะ และด้วยความที่มันขึ้นควีนเหรียญนะเรารู้สึกว่าคุณค่อนข้างที่จะเป็นคนสำคัญในชีวิตเขาอยู่เหมือนกันนะคะ แล้วก็ Empress ก็มานะจ๊ะ เคยอยู่ในสถานะไหนในหัวใจก็ยังชัดเจนในสถานะนั้นนะคะฉันบอกเลยนะจ๊ะ คิดถึงแต่เหมือนจะไม่ค่อยทำอะไรนะคะดูอยู่ห่างๆอย่างหื่นๆหรือเปล่า เอามาดูซิว่าแล้วเขาคนนั้นเป็นห่วงเป็นใยคนกองนี้บ้างไหมล่ะในช่วงนี้ขอ5 ใบ 2 ดาบอ่ะ3 เหรียญบางคนติดสถานะ friend zone นะเนี่ย เด็กไม้ Devil ห้าดาบแล้วก็ Lover ถามว่าเป็นห่วงไหมเป็นห่วงจริงๆอ่ะอยากจะเข้ามาทักทายอยากจะเข้ามาถามไถ่อยากจะเข้ามาแสดงออกในหลายๆอย่างให้เราด้วยซ้ำแต่มันเหมือนทำไม่ได้อย่างที่บอกเนาะบางทีมันติดสถานะ friend zone ติดสถานะเพื่อนร่วมงานติดสถานะคนรู้จักหรือติดสถานะอะไรก็ไม่รู้ที่แบบฉันก็อยากที่จะแสดงออกในสิ่งที่ฉันเป็นนะสิ่งที่ฉันคิดสิ่งที่ฉันรู้สึกนะแต่มันเหมือนทำไม่ได้อ่ะทำในสิ่งนั้นไม่ได้สื่อสารในสิ่งนั้นไม่ได้แล้วก็เลยได้แต่เป็นห่วงอยู่ห่างๆดูอยู่ห่างๆเนี่ยจริงๆเป็นห่วงนะเนี่ย ไม่รู้ว่าตัวคุณกองนี้มีปัญหาอะไรหรือมีเรื่องราวอะไรที่เขามาดูแล้วก็ได้ยินแล้วเขาก็ยังมีความเป็นห่วงเป็นใยอยู่เนาะ บางคนน่ะให้ระวังไว้ด้วยนะมันออกแนวกึ่งๆเพื่อนหรือมากกว่าเพื่อนได้เหมือนกันนะคะ และเขาคนนั้นที่คนกองนี้กำลังนึกถึงเนี่ยเขารู้สึกยังไงกับคนกองนี้คะในช่วงนี้ รักไหมชอบไหม ประทับใจคนกองนี้บ้างหรือเปล่าขอ5 ใบ ทำไมเป็น10 ดาบล่ะดูเหนื่อยอะกับความสัมพันธ์นี้หรือว่า มันเหมือนไปต่อไม่ได้ยังไงก็ไม่รู้ในใจลึกๆเป็น10 ดาบเป็นศพลอยน้ำไปเลยนะจ๊ะ7 ไม้9 ไม้ อุปสรรคเยอะปัญหาเยอะกำแพงระหว่างกันและกันค่อนข้างเยอะนะคะเนี่ยกำแพงเขาก็จะมีให้เราก็ค่อนข้างสูงอยู่เหมือนกันนะจ๊ะ1 ถ้วย2 ดาบแล้วก็6 ถ้วยเธอติดสถานะ friend zone พี่น้องโซนหรือเปล่าคนกองนี้ หรือไม่ก็เป็นคนเก่าๆในชีวิตอะไรอย่างนี้หรือเปล่าที่แบบช่วงนี้อาจจะไม่ได้สนิทกันถึงขั้นนั้นแต่ถามว่าเขารู้สึกดีไหมกับคนกองนี้เขารู้สึกดีนะคะรู้สึกดีรู้สึกชอบแต่อาจจะมีความผูกพันแต่อาจจะไม่ได้ลึกซึ้งเหมือนคำว่ารักสักเท่าไหร่นะแต่มีความรู้สึกดีๆให้ แต่ว่ามันเป็นความรู้สึกที่บางทีเขาก็ไม่แน่ใจนะว่ามันเป็นความผูกพันหรือว่ามันคือความรักหรือมันคือความชอบอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็หน้าที่นี้ค่อนข้างที่จะเหนื่อยกับสถานการณ์หลายๆอย่างที่เข้ามาในชีวิตนี้ในช่วงนี้ด้วยเหมือนกันและในที่นี้บางทีคนกองนี้ก็อาจจะรู้สึกเหนื่อยด้วยนั่นแหละกับความสัมพันธ์ว่าเขาจะชอบหนูจริงเหรอ เขาจะรู้สึกดีกับหนูจริงเหรอเขามาดามอะไรอย่างเงี้ย ด้วยความที่อุปสรรคปัญหามันเยอะเนาะกำแพงก็เยอะจะแสดงออกหรือจะทำอะไรบางอย่างมันก็ค่อนข้างที่จะดูเครียดดูซีเรียสไปหน่อยอะ เอามาดูแนวโน้มความสัมพันธ์วันนี้จะถึงสิ้นเดือนระหว่างคนกองนี้กับเขาคนนั้นจะเป็นยังไง หรือไม่ก็ใน3 เดือนนะจากวันที่ดูคลิปนี้จะเป็นยังไงนะจ๊ะขอ5 ใบ เอามาลุ้นกันอะไรที่มันดีก็คิดว่าเป็นของเราอะไรที่มันไม่ดีก็โยนไปคนอื่นแล้วกัน ขำๆไม่ต้องไปซีเรียสค่ะ สองไม้ ยังคงเฝ้ารอเธอ เฝ้ารอคอย ควีนเหรียญ แปดดาบฉันก็อยู่ในที่ของฉัน The Death High Priestess แล้วก็ในถ้วย ถ้าเธอถามว่าความสัมพันธ์เนี้ยจะเป็นในลักษณะไหนอะมันจะมีการจบเพื่อเริ่มต้นอะไรบางอย่างนะคะ ถ้าเกิดคนกองนี้อยู่ในสถานะที่ดีลกันอยู่หวานแหววกันอยู่ให้ระวังไว้หน่อยนะ ช่วงนี้จะคิดจะทำอะไรจะพูดอะไรให้ระวังไว้หน่อย ว่ามันอาจจะจบแล้วก็เขาคนนั้นอาจจะในที่นี้อาจจะไปสนใจคนอื่นแทนให้ระวังไว้ด้วยนะคะถ้าเกิดในกรณีที่ไม่ค่อยได้พูดไม่ค่อยได้ดีลกันในลักษณะเชิงชู้สาวเรามองว่าจะมี moment บางอย่างเกิดขึ้นในความสัมพันธ์นี้ แล้วก็เป็น moment ที่เราก็ไม่คิดไม่ฝันว่ามันจะมี moment นั้นเกิดขึ้นระหว่างเรากับเขาอะจะมีการสื่อสารในด้านของความรู้สึกในด้านของหัวใจมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าให้ระวังไว้นิดนึงว่ามันยังเป็นความสัมพันธ์ที่อาจจะยังไม่ได้เปิดเผยให้คนอื่นได้รู้อาจจะรู้กันอยู่สองคนไว้ก่อนอะไรอย่างเงี้ยได้เช่นกันนะจ๊ะด้วยความที่ไพ่จบอะให้ระวังถ้าตอนนี้ดีอาจจะไม่ดีแต่ถ้าตอนนี้ไม่ดีอาจจะมีอะไรบางอย่างดีเกิดขึ้นได้หรือไม่ก็คนกองนี้อาจจะตัดจบกับเขาคนนั้นเพื่อมีคนใหม่ๆเข้ามาในชีวิตก็ได้เช่นกันนะจ๊ะ บางทีไพ่อาจจะไม่ได้ตอบถึงความสัมพันธ์ระหว่างเขาคนนั้นให้เราอย่างเดียวก็ได้อาจจะหมายถึงว่าแม่ง move on ไปเถอะเธออะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวก็มีคนใหม่ๆหนุ่มหล่อเจ้าสำราญเข้ามาในชีวิตเธอแบบปุบปับฉับพลันก็ได้เช่นกันนะจ๊ะ แล้วเหมือนไพ่กันจะบอกว่าเธอมีคุณค่าในตัวเองอย่าไปคิดเยอะอย่าไปคิดมากนะจ๊ะ มาดูดวงกันต่อดีกว่านะคะว่าไพ่อยากจะบอกอะไรในช่วงนี้ให้คนกองนี้ค่ะ เขาสามใบ ฝันกลางวันทำไมไพ่ด่าล่ะ กระสักสีนะคะตั้งไว้ก่อน ทรหดอดทน คนกองนี้บอกเลยว่าเรามองว่าเวลามีความรักก็ค่อนข้างที่จะเต็มที่นะค่อนข้างที่จะให้เวลาแล้วก็ใช้เวลากับความรักเต็มที่เหมือนกัน เหมือนสู้ตายอ่ะเลือดลูกพระเจ้าตากอะไรอย่างเงี้ยสู้เลยเว้ยอะไรอย่างเงี้ยในเรื่องของความรักให้มันสุดสุดทางแล้วจริงๆมา ตื่นรู้หลับไม่ลงแล้วก็ล่อลวง เรารู้สึกว่าคุณจะได้เจอใครบางคนที่จะเข้ามาในชีวิต จริงๆบอกเลยว่า นายถ้วยก็มาเนาะล่อลวงก็มา รูปลักษณ์ภายนอกอาจจะตรงสเปคมีเสน่ห์อะไรบางอย่างดึงดูดกระชากใจแต่ให้ระวังไว้หน่อยมันจะมีทั้งตัวหลอกแล้วก็ตัวไม่ได้หลอกเป็นตัวจริงเราอะเข้ามาดังนั้น ความสัมพันธ์อาจจะทำให้เราเครียดอาจจะทำให้เรากังวลคิดเยอะคิดมากเนาะเกิดขึ้นได้เหมือนกันในกรณีแรกนะคะอีกกรณีหนึ่งก็คือเราอาจจะรู้แล้วแหละว่าความรักเนี้ยมันอาจจะไปต่อไม่ได้อะ มันเหมือนเป็นฝันกลางวันน่ะแต่ถามว่าเรายังอยากสู้ไหมอย่างที่บอกเนาะเราเป็นคนทรหดอดทนนะเราก็ยังอยากจะสู้ยังอยากจะฝ่าฟันไปอะไรอย่างเงี้ยยังมีบางอย่างที่เรารู้สึกว่าเราอยากได้อยากครอบครองอะ ดังนั้นมันจะมีความเครียดบางอย่างสะสมในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ให้ระวังตรงนี้ไว้หน่อยนะคะจริงๆก็รู้อยู่แล้วแหละว่าปลายทางอ่ะมันไปได้แค่ไหนดังนั้นเอาเท่าที่เราไหวนะทุกคน อย่าให้ความรักมาล่อลวงและทำให้เราเสียใจนะคะรักได้เท่าที่ใจรักอย่าลืมรักตัวเองนะคะยังไงวันนี้มาดามไปก่อนนะจ๊ะรักทุกคนนะคะเชิญ